นี้เราจะมาทำเบอร์เกอร์เนื้อ
มีมีคนมาถามว่าผักปลอดสารพิษไหมครับ ไม่ปลอดจ้า
นี่เลยที่ตามหา อันนี้คือที่ตามหาเลย
เฮ้ยผมมีสิบสองชิ้นคุณ
มีงา ผมมีงาสี่สี่จุดเจ็ดเก้าห้า
เดี๋ยวมา ถูก
จริงเหรอ
มันดูง่ายๆ
คือ ผมเอามาครึ่งโลเหมือนกันแล้วแบบวันนี้มือผมไม่ต้องเลอะอะ
เอ๊ะเคยเห็นมะเขือเทศมาอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยแปดสามเหรอ
ผิวมันไม่ช้ำด้วย ช้ำ
มีนาคม
จบที่เนื้อ
ๆอืม
เนื้อไม่จบเลย เฮ้ยเนื้ออร่อยมาก สวัสดีครับ มาจุถูกแพงมาอีกแล้ว
อ้าวคุณ นึกว่ารายการหมึกแดงแผงรถ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้สตูไปก่อนเพราะว่าออฟฟิศเรายังไม่เสร็จไง แต่ว่าเครื่องครัวเครื่องครัวอะไร
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังหาเข้าครัวที่ออฟฟิศผมอยู่นะ
คืออะไรที่ที่นี่มีเราก็อยากจะมีทั้งหมด
มาได้เลย อยากจะมีทั้งหมดเครื่องครัวมาเลยแบบกระทะเอย
อืมเอ้ยกูถือเป็นพัดไม่ทักหน่อยวะมันหนักนะเนี่ย
เนี่ย <laughs> เอาละ
เออ
อ่ะแต่ไม่ได้บอกเมนูเลยวันนี้เราจะมาทำเบอร์เกอร์เนื้อพี่เคยทำเองในชีวิตปะ
ที่บ้านทำแต่ว่าไม่ได้เป็นคนเจ้าของโปรเจกต์
อ่าคือคือหมายถึงว่าอยู่ดีลิ
เออ จับจับ
ลิจะทำเองแต่มันเป็นเมนูที่ผมอ่ะไม่ไม่ทำเองอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่มี เพราะว่า
สั่งง่ายกว่า
เพราะว่าอร่อยด้วย
เออสั่งง่ายกว่าและอร่อยด้วยแต่ว่าวันนี้เราจะลองทำเองแล้วจะอยากรู้ว่าแบบเอ้ยออกมามันจะเป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่ทำข้าวผัดอเมริกันผมรู้สึกว่าผมกินร้านไหนไม่ได้อีกละ
เออ เออ เพราะว่าของตัวเองสุดยอดไปเลย
ฝีมือตัวเองอร่อยกว่า แต่ว่าเรามาแตกส่วนประกอบก่อนก่อนแยกย้ายไปซื้อขนมปังนะประกบเบอร์เกอร์เขาเรียกว่าขนมปังเบอร์เกอร์ป่ะ
อ่า burger bun อ่าถ้าเกิดภาษาอังกฤษก็จะเป็น
bun
burger bun
bun อ่ะ
bun ก็คือขนมปังนั่นแหละ อย่างที่สอง
เนื้อเนื้อแต่เราเอาเป็นเอาเป็นเนื้อบดเนาะ
อืม
เนื้อบดเราจะได้มาทำ
เนื้อคือตามเกรดตามตามไลฟ์สไตล์
ใช่ผมเล็งมาแล้วเล็งประเทศแล้วเป็นออสเตรเลีย
เออ นี่วันนี้จะมีการกินเบอร์เกอร์ dry age อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปหาก่อนนั่นแหละแต่ว่าอยากให้เอายึดเป็นเนื้อบดเนาะยึดเป็นเนื้อบดไว้เอาสักคนละครึ่งโลไหมเออครึ่งโลน่าทำได้
อ่า ครึ่งโล สองคนโลหนึ่งหมดนี่ก็น่าจะพอ
สี่สี่จาน
ใส่ผักไหมตอนเด็กๆชอบโดนว่าเอาผักออกเอามามามาว่าไง
ผัก เอามาเอามาเดี๋ยวเคลียร์ออกแล้วหมาก็จะกินทีนี้
<laughs> โอเคก็เราใส่ผักหน่อยแต่ว่าเบอร์เกอร์ก็ต้อง
มะเขือเทศกับผักกาดแก้วหอมหัวหอม
อู้ต้องใส่
สำคัญอ่ะต่อไปชีสไหมมันต้องโปะปกติเบอร์เกอร์เนื้อมันต้อง top ชีสป่ะ
มึงเคยเห็นตลาดขายชีสไหม
เฮ้ยมีดิอ่ะแล้วเขากินชีสอะไรกันเนี่ยสมมติจะไปตลาดแล้วจะซื้อชีสแล้วทำไงอ่ะ
อ๋อชีสในตลาดมีแบบร้านแบบเฟรนช์ฟรายเขย่า
อ๋อบีบอ่ะบีบอ่ะ
<laughs> เออนั่นน่ะน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วไม่มีแผ่น
แต่ไม่มีแผ่น เอาชีสแผ่นชีสแผ่นแล้วก็ทำของมันมีอะไรวะเนยเพราะว่าไอ้เบอร์เกอร์มันจะไม่ค่อยใช้น้ำมันไง
เออ เนยนี่ก็พอกันนะ
ใช้เนยแทน
พอกันนะสองอันเนี้ย
เออเนย
หมายถึงว่ากูหายากพอกัน
<laughs> ได้แหละได้แหละมีอะไรอีกวะชีสตึ๊ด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 ครบแล้วเอ้ยโอ้ยเออ
น้ำ เครื่องเคียงเออ
เบอร์เกอร์ต้องคู่กินคู่กับเฟรนช์ฟรายแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบ
พอเบอร์เกอร์เราออกจะคิดว่าทำมาก็ออกมาหน้าตาพอได้
คือ
เราต้องกินแบบฝรั่งนะ
ไอ้ขนาดแท้อะเวลาเดี๋ยวนี้ไปกินร้านเบอร์เกอร์ขนาดนี้มันจะเป็น
เขา potato wedge
เออเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียก potato wedge คือมันจะเป็นมันชิ้นๆทอด
คือใครนึกไม่ออก ก็คือเหมือนมันเป็นลูกแล้วฝานมันเป็นเหมือนแบบกลีบแอปเปิลอะแล้วทอดทั้งอย่างนั้นเลยซึ่งมันจะแบบ
เนื้อมันจะเป็นมันฝรั่งเลยเออ
เป็นมันจริงๆเลยไม่ได้มีแป้งมีอะไรสูตรอื่นมาผสมอ่ะงั้นเอามันมาสัก
เออ เอาใช้ในในเมนูในจานเราซื้อสักสองแล้วกัน
อ่าอ่าโอเคโอเคสอง
สองแบบประมาณแบบนิดหน่อยอ่ะสองหัวสามหัวอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
เออโอเค
ไป อ่ะตอนนี้ก็โซนราชพฤกษ์มันก็มีมีห้างใหญ่หลายห้างนะวันนี้จะลองไปอีกที่หนึ่งไป เวสต์วิวเวสต์วิวเป็นห้างใหม่แบบชิคๆแต่พี่ปินไปไหนเนี่ยได้ข่าวว่าไปตลาดอะไรนะวันเนี้ยตลาดศาลายาแน่ จะไปดูเด็กมหิดลปะเนี่ย
มันเป็นตลาดเหมือน feel แบบเหมือนที่เราไปเวิลด์มาร์เก็ตก็คือจะเป็นแบบ
อ๋อ
ตลาดสมัยใหม่แล้วมีโซนมีอะไรชัดเจนเรียบร้อยช่วงเย็นๆก็จะ คึกคักหน่อยที่เลือกตลาดเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้แบบโซนแบบมหาลัยพี่ว่าทางลอดพี่สูงเผื่อมันมีร้านเบเกอรี่เบเกอรี่
อ๋อใช่เพราะว่าร้านพวกนี้ชอบอยู่ใกล้มหาลัย
อะไรอย่างนี้ เหมือนตลาดบางแคเราก็รอดมาได้เพราะร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ใช่ไหม
เอาเราไปเริ่มที่หัวใจคือเนื้อเพราะว่า main ของเบอร์เกอร์มันคือเนื้ออยู่แล้ว อยากได้เนื้อบดไปทำเบอร์เกอร์อะครับหรือว่ามันซื้อแบบนี้แล้วบดได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ไอเนื้อ แองกัสนะครับอันนี้คือโลละ สองพันสองร้อย เหรอ เนี่ยขอขอดูหน่อยได้ไหมครับคือแบบนี้เป็นแองกัสเลยนะแต่ว่า dry age มาละหนึ่งร้อยห้าสิบวันเอาไปทำเนื้อบดเนี่ยน่าจะเปลืองไหม อันนี้ดูแบบไม่ค่อยมีมันด้วยนะแต่ว่าจริงๆมีมันหน่อยน่าจะอร่อยกว่าแต่ว่าเอาเนื้อพวกนี้เป็นชิ้นๆไปบดนี่น่าจะเปลืองไปหน่อยเพราะว่าเขาน่าเอาไปทำเป็นแบบสเต็กอะไรอย่างงี้มากกว่าขอบคุณค่ะไม่เป็นไรเลยครับขอบคุณครับ
เราเอาของสำคัญก่อนนะเบอร์เกอร์สำคัญที่สุดคืออะไร
เนื้อ
เนย เนื้อเนื้อ มีเนื้อบดไหมครับ ครับเอาเนื้อบด ติดจ้ะเบอร์เกอร์ต้องติดมันหน่อยเนาะเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบ
ทำรอดจริงเหรอวะเนี่ย ทำยังไงก่อนทำยังไงเอาไปปอกเหรอจะรอดเหรอ อ่ะก็ได้วะ ปะได้ละสองลูกตามตกลง เปิบหอมเอ้ ต่างกันไงวะ เหมือนกันหยิบเองถูกกว่าปะวะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หอมใหญ่ขายไงจ๊ะ ลูกเดียวก็พอเอาไปสองลูกเผื่อ
เพื่อเพื่อ
เผื่อไว้ อันนี้เอาเยอะหน่อยชอบกิน ครับ โลหกลดให้เหลือโลครึ่งใจดีจังเลยตลาดนี้ ครับ
หูผักอะไรเนี่ยโคตรโหด เฮ้ย baby cos ห้าร้อย ห้าร้อย เฮ้ย ผักอะไรวะเนี่ยสองพัน เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย
มันกิโลแล้วเนี่ย
เออโลอ๋อมันเป็นโล กล่องคือร้อยกว่าบาทแต่ก็แพงนะร้อยกว่าบาทผักอะไรไม่รู้นะมีประโยชน์ป่ะใครรู้จักสองผักนี้บอกหน่อยทำไมมันถึงเป็นผักที่ราคาสูงมาก กล่องนี้ห้าร้อยอ่ะ อันนี้ห้าร้อยผัก เอส จี ผักซีโครีแดงเขาไปทำอะไรกันอ่ะ โอ้ แพงกว่าเนื้อผักอ่ะ ใช่ป่าวะนี่เหรอ นี่มันผักกาดหอม เอารู้แล้วผักกาดแก้วมันจะแบบแบบก้านมันจะแบบยาวๆนิดนึง สลัดแก้วเนี่ยแหละอันนี้แหละอันนี้แหละมันต้องไปดึง เนี่ยแหละเนี่ยแหละเออ โอเค สองหัวไปเลย มะเขือเทศสองลูก อันนี้สวยมากอะแต่ว่า อันนี้สวยจริงนะ มันผิวโคตรเนียนอะ แต่เราจะให้ความสำคัญกับมะเขือเทศไปทำไมมันแค่ตกแต่ง นี่ก็ได้วะ นี่ก็ได้วะ อ่ะสวยๆอะ
ผักกาดแก้วเนี่ยหนักใจตอนจะมาเพราะว่าถ้าเป็นตลาดทั่วๆไปก็อาจจะมีมั่งไม่มีมั่ง แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่เนี่ยคิดว่ามีต้องหาร้านที่แบบเป็นแบบแนวแนวแบบสลัดสลัด เจอแล้วเจอแล้ว ที่ไหนเจอน้ำอ้อยเจอน้ำอ้อย น้ำอ้อยแก้วหนึ่งครับ
A few moments later.
เป็นคนแพ้น้ำอ้อยเห็นแล้วต้องกิน เนี่ยโธ่ผักกาดแก้วขายไงครับ โลร้อยหัวนี้หัวนี้หนักเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าบาทเอาหัวนึงครับ
ปลอดสาร อันนี้ไม่ปลอด ปลอดสารต้องร้านนู้นเลยค่ะ
ได้แล้วผักกาดแก้วสี่สิบห้าบาทชอบมากเมื่อกี้ที่ร้านผักมีมีคนมาถามว่าผักปลอดสารพิษไหมครับไม่ปลอดจ้า <laughs> ถ้าอยากปลอดต้องไปร้านนู้นจ้า โอ้ยมะเขือเทศสวยมากเลยมะเขือเทศขายไงครับ อยากใช้สองสามลูกได้ไหม เพิ่งเคยเห็นเพิ่งรู้ว่ามะเขือเทศอ่ะมาด้วยกันเป็นอย่างเป็นเครือเครือจ้ะอันนี้ หกสิบบาท อันนี้คือออร์แกนิกเลย โอเคจ้ะ
The Cheese Slice Import เยอรมัน เฮ้ยนี่ เฮ้ยมันคาพอกันเลยว่ะ ชีสแผ่น แต่ราคาก็พอกันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาของเยอรมันนี่วะทำจากนมวัวล้วน คือมันเนยมันมีหลายแบบมากคือมันมีแบบเนยจืดแบบ ครีมกับไม่ครีมกับ blend มาแล้วอะไรเงี้ยใครใครมีเทคนิคการทำเบอร์เกอร์ว่าเนยแบบไหนเหมาะกับเบอร์เกอร์บอกผมทีแต่วันนี้ผมเอาแบบแบบครีมครีมแต่เป็นจืดไปหน่อยน่าจะเหมาะหรือเปล่าวะ
นี่ มันต้องมีละวะอะไรนะเดี๋ยวพี่ลืมชอบซื้อของเป็นโรคอะไรชอบลืมซื้อของวะ เนยจืดชีส เนยก็คือจริงๆก็คือเป็นเนยแบรนด์เขาขายกันในซุปเปอร์เลย แต่ว่า ใหญ่ ห้าร้อยกรัมไม่มีอันเล็กเลยเหรอถามจริงๆพี่ครับ มันมีเนยที่เล็กกว่านี้ไหมพี่
ไม่มีอันนี้เล็กสุดแล้ว
อันนี้เล็กสุดแล้วใช่ไหมครับเข้าใจได้มีขนมปังไหมครับ
มีครับ
ขนมปังหน้าตาเป็นมีแบบไหนมีเบอร์เกอร์ไหมพี่ นี่อ๋อเป็นขนมปังแบบนี้ มีแบบนี้แบบเดียวนะพี่
ขนมปังไม่มีละไอติม
ฮะใช่เมื่อกี้ในตลาดเราก็ดูไม่มีนะนี่คือที่เราหาได้
ใช่
โอเค พี่มีชีสขาย แผ่น
เอ๊ะเราว่าไม่ใช่ทางนี้นะ <laughs> ไม่น่าใช่ทางนี้นะ เดินฟรี เฮ้ยถ้าเราหาแป้งไม่ได้ทำทำไงวะ <laughs> เออทำเบอร์เกอร์แต่ว่าหาแป้งเบอร์เกอร์ไม่ได้อะก็คือมีอีกวิธีนะก็คือไปซื้อฟาสต์ฟู้ดแล้วเขี่ยออกขอซื้อขนมปังเขาได้ปะ เขาให้ปะ นี่ไง แป้ง wrap ยังมีเลยจะไม่มีเบอร์เกอร์ได้อย่างไร เฮ้ย เจอเนื้อที่ดีกว่า นี่เลยที่ต้องหานี่เลยเนี่ยมันเป็นแบบ dry aged Wagyu beef burger อันนี้คือที่ตามหาเลยทำมาแล้วหมักมาแล้ว dry age มาแล้วห้าร้อยกรัมเป๊ะๆพี่ครับโทษนะครับถ้าเปลี่ยนใจได้ไหมทันไหม ขอโทษทีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเครตอนนี้ปัญหาคือแป้งเบอร์เกอร์ละสวัสดีครับโทษนะครับมีขนมปังแบบทำเบอร์เกอร์ไหมครับ เป็นก้อนๆไว้ผ่าครึ่ง เอาอยู่ตรงไหนใช่ใช่คืออยากได้ไปทำเบอร์เกอร์กินเองอะครับ เอ๊ะมันไม่มีได้ยังไงวะ ทำเป็นมินิเบอร์เกอร์ไหมอย่างเงี้ยได้ เออ เนี่ยมินิเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยได้นะ เนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นใหญ่อ่ะ อุ๊ยสวัสดีครับ อ๋อมีจริง ได้กินทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะมีอันใหญ่หน่อยไหม
หมดแล้วเลยไซส์นี้ไซส์เดียว
อ๋ออ่าเอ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 าโอเคโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าได้มาแล้วเห็นไหมเราก็ไม่ต้องหาเองไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรเท่าไหร่ เฮ้ยถ้าเราหาแป้งไม่ได้ทำทำไงวะ เอ๊ะมันไม่มีได้ยังไงวะ อ่ะคือตอนนี้ของเราครบหมดแล้วแต่ว่าอันนี้ จะซื้อของดีแบบไปขิงพี่ปิ้นหน่อยเริ่มเริ่มติดใจการขิง นี่เจอแล้ว ของดีนี่ คิว พี Dip Mayo นี่เราไปทานคู่กับเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์หรือว่าเมนูของทอดนะเป็นตัวเพิ่มความอร่อยเลยเขามีสองรส คิว พี Cheddar Cheese Mayo กับ คิว พี Truffle Mayo นี่เอาไปสองเพราะว่าพี่ปินจะได้ลองทั้งคู่และจะได้รู้ ปะ วันนี้แบบชิลๆไม่เครียด <laughs> เกือบเรื่องขนมปังเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปหาพี่ปินแล้ว เอามาแต่พี่พี่ไปนานมากวันนี้คือผมอะไปเดินช็อป
ชีสมึงไงคือแบบขอลายแทงคนนู้นวิ่งไปวิ่งมาไม่เจอ
แล้วไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ด้วย
ในตลาดไม่มี
ไม่มี
ใครอยู่แถวสายสี่มีใครรู้แหล่งซื้อชีสที่ไม่ใช่ห้าง
ไม่ใช่ที่ที่มืออาชีพเขาไปกันอ่ะ
เออ <laughs> เออฝากบอกมาหน่อยเผื่อแบบแชร์ location กันเนาะ
ครับ
มาแต่ว่านี่ของของได้ที่เหลือก็ดูแบบปริมาณใกล้ๆกันตามคาดนะ
วันนี้ทำไมมันดูแบบเริ่มไม่มั่นใจ
เออเอาอะไรก่อนขนมปังก่อนนะขนมปังก่อนเลยดีกว่า
โอ้โห
ผมเกือบไม่ได้
จริงเหรอ
ไม่มี
ทำไมถึงไม่มีวะ
แล้วที่โชว์ก็ไม่มีจนผมแบบต้องให้พนักงานไปหามาให้จริงๆใจผมอยากได้ใหญ่กว่านี้มันเป็นแบบเบอร์เกอร์ขนาดกลางอ่ะ
เออคนชอบกินอาจจะหลายชิ้นหน่อย
เออ
แต่ก็ดีนะแบบมัน
แต่ก็ดีแบบ
กินง่ายเพราะว่าถ้าใหญ่ๆมันจะแบบ
เออแบบ ผู้หญิงอาจจะแบบ happy กับอันนี้อ่านี่นี่ของผมได้มาหกชิ้นเนี่ยยี่สิบเก้าบาท
อ่าใช่ จริงเหรอ
เออ
ถูกนะถูกป่ะ
ของพี่เท่าไหร่ของพี่เท่าไหร่
ไม่คิดว่าจะ ตกใจจริงไม่ได้คิดว่าจะยี่สิบเก้าบาทเออโอเคนะ
ตกใจ งงเลยอ่ะ
แต่อร่อยสู้ของผมไม่ได้หรอกใครๆก็รู้ว่าขนมปังนี้อร่อยการันตีโดยปลาวะไรขิง
วัดเทวราชกุญชร
คิดว่าถ้าเกิดว่ามันขายไม่ออกอะวงจรชีวิตต่อไปของมันอะอยู่อยู่ที่วัดไร่ขิง
อีนู่น อีเดียว
แต่อันนี้สาวๆชอบเหมือนกันนะเป็นซิกแพค
ทำไมอ่ะ อ๋อแน่นเหรอ
แค่นึกว่าโกคู
โอ้โหสิบสอง อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แถวหนึ่งอันนี้ที่เทเวศเออวัดเทวราชกุญชรขายสิบบาทสิบบาท
อันนั้นมันแข็งแล้วมนุษย์กินไม่ได้อันนี้ห้าสิบบาท ใช่เฮ้ยผมมีสิบสองชิ้นคุณ
มีงาผมมีงา
เดี๋ยวมาดูตอนจบคอยดูว่ามันอร่อยขนาดไหน
มาดีว่ะอยากแข่งต่อเลยว่ะ เนื้ออันเนื้อดูของพี่ก่อนของพี่เนื้อบดป่ะ
ฝืนอันนี้คือ อันนี้เป็นเนื้อก็คือบอกกะว่า
โอ้เลือดยังสดๆเลย
บอกเอาติดมันหน่อยก็ไม่หน่อยนะแต่ก็ดี
จริงๆเบอร์เกอร์อ่ะ
อืม
ตอนแรกผมก็ลังเลเพราะว่าเนื้อบางอันอ่ะมันไม่มีมันมันจะไม่อร่อย
ก็จริง
เบอร์เกอร์ต้องมีมัน
มันต้องแบบไม่งั้นความจุยซี่มันจะไม่ออกมาเลยเออ
เออมันจะไม่นุ่มอ่ะอันนี้อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ครึ่งกิโลไงนัดกันครึ่งกิโล
อ๋อพอดีเออเออใช่ใช่เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ของคุณเป็นไงครับ
โอ้ยของผม
เอ๊ะทำไมเนื้อคุณมันดูง่ายๆ
คือ ผมเอามาครึ่งโลเหมือนกันแล้วแบบวันนี้มือผมไม่ต้องเลอะอ่ะ
หูได้เยอะจังอ่ะ
นี่เป็น dry aged วากิว
ว้าหนาด้วย
เป็นหนาแล้วเป็นเบอร์เกอร์ให้แล้ว
มีเท่ากับว่าหมดนี่มีประมาณสี่ชิ้น
สี่ชิ้นมีแบบนี้สี่ชิ้น
อืม
นี่แบบนี้สี่ชิ้นนะครับ
น่ากินขอจองอันหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ทำของผมสามร้อยเก้าสิบห้าบาทก็คือตกชิ้นละร้อย
ก็มีราคาแต่ว่า
ชิ้นละร้อย
วากิว
วากิว dry aged
dry age ผมต้องมาลำบากมือเลอะคนเดียวเดี๋ยววันนี้
เออใช่ผมไม่ทำ
อืม
ต่อไปข้ามไปที่เอ่อผักไหมตระกูลผักก่อน
โอเคครับ
ตระกูลผักหอมหอมผมสองลูก
หอม ของลูกเหมือนกันโหคน
ของผมใหญ่นะ
แต่น้ำหนักคุณน่าจะสูงกว่า
เออแต่ไม่เป็นไรหยวนหยวนเพราะหอมจริงก็ไม่ได้ใช้เยอะเนาะของผมคือยี่สิบเจ็ดบาทห้าสตางค์ก็คือตกลูกละสิบนิดๆ
อ่า อืม ของพี่สามขีดสิบห้าบาทเนี่ยสองลูกเนี้ยสิบห้าบาท
สิบห้าบาทของผมยี่สิบเจ็ดอ่ะก็ประมาณเท่าหนึ่งเท่าตัวแต่มันก็ใหญ่กว่าแหละ
อืม อ่าประมาณเท่าหนึ่ง น้ำหนักเยอะกว่าจริงๆเพราะว่าถ้าไปซื้อหอมใหญ่ที่ตลาดเขาก็ชั่งน้ำหนัก
อืมอืมอืมเออเออเออ เออเอออันนี้ใหญ่กว่า
อืม จริงๆก็ราคาไม่ได้ต่างมาก
ผักกาดแก้วนะของ
ของคุณสองหัวเท่าไหร่
ของผมสองหัวเนี่ยแปดสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าสตางค์
เอ้ยเท่าไหร่นะ
แปดสิบเก้าจุดห้าเก้า
โอ้โหต่อหัวต่อหัว
ต่อหัว สี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้าห้า
ถูก
จริงเหรอเอาดี
ถูกจริงเนี่ยอ่ะหัวเนี้ยสี่สิบห้าบาท
เฮ้ยผมถูกกว่าเหรอ
เอออันนี้อันนี้เป็นหัวที่ซื้อมาจากร้านผักออร์แกนิก
คนละแบบนี่เลย อ๋อ
อ่ะดูความสวยงาม
เฮ้ยแต่มันสวยกว่าว่ะเฮ้ยแต่ดูรู้เลยนะว่าของเขาแบบดูดิ
อืม อืม ใช่สวยไหม
สวย
หกสิบบาท
หกสิบแพงกว่าอันนี้
อ่าหัวหนึ่ง
ก็ถือว่าวัดไปสองหัวแล้วกันเนาะ
อ่าได้ได้
รวมไปเลยสองหัวอ่าต่อไปมะเขือเทศมะเขือเทศของผมหาได้สามลูกจริงๆสองลูกไม่มี
อือฮึ
จริงๆมันใช้ไม่ค่อยเยอะเนาะผมไม่ค่อยชอบกินมะเขือเทศเท่าไหร่
อืม
ของผมสามลูกแปดสิบห้าบาทนี่
อืม
แปดสิบห้าบาท
อ่าของผมก็มาจากร้านเดียวกับผักออร์แกนิกนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเรากินเบอร์เกอร์ผักเราต้อง
อ๋อมะ สำคัญ
ผักมันต้องดีเอ๊ะเคยเห็นมะเขือเทศมาอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยแฝดสามเหรอพี่น้องกันเหรอ
มันเป็นมันเป็นแบบเง่าของมันมั้งเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันออกเป็นแบบ
เดี๋ยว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 
<laughs> ใช่ป่ะ
คือเกิดมาเนี่ย
แล้วมันเป็นอย่างนี้
ภาพจำเราเวลาเราสมมติให้เด็กๆครูให้วาดมะเขือเทศอ่ะเราก็จะวาดแบบนี้แต่เพิ่งรู้ว่ามันมีอันนี้
อ่า นี่ไงมันเป็นเถาเห็นไหม
เออ
อันนั้นเป็นเถายาวๆแต่แต่ก็คิดว่าตามเถาอ่ะมันจะออกทีละลูกทีละลูกทีละลูก
นี่ใหม่มาก เออ
ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบติดติดกันอย่างเงี้ยแบบ
แบบแตกออกมา เหมือนพวงองุ่นตอนเนี้ย
เออแล้วผิวมันไม่ช้ำด้วยทั้งทั้งที่มันอยู่ติดกันมันควรจะแบบช้ำๆอ่ะมาว่ากันที่ราคาเท่าไหร่นะ
เออ แปดสิบห้าบาทของผมแปดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบบาท
อื
อืม
มเอาเอาองค์ส่วนประกอบให้เสร็จก่อนเนยเอาเนยก่อนไหมพี่เนยผมงงมากคือเนยอ่ะแบบเมื่อกี้ก็ถามคนดูไปว่าคือมันเยอะมากๆต่อให้เราตกลงไปว่าเอาเนยจืดอ่ะมันก็จะมีเนยจืดแบบคนละเนื้ออีกอ่ะไม่รู้ว่าเบอร์เกอร์ใช้เนยอะไร
อ่า
แต่ของผมก็คือเอาเนยอันนี้มารุ่นครีมครีมหน่อยแต่ว่า unsalt ก็คือ
ก็คืออันซอลอ่า
จืด อืมของผมเนยร้อยสามสิบก้อนนี้
อืม
ปริมาณสองสองขีดเดี๋ยวนะ
ร้อยสามสิบสองขีดเฮ้ยคุณหมิ่นหมิ่นเนยผมอ่ะนี่
เฮ้ยยี่ห้อ
บ้านเดียวกัน
เฮ้ยเออยี่ห้อเดียวกันว่ะ
ครึ่งกิโลนะห้าร้อยกรัม
อันนี้มากกว่าสอง
ร้อยห้าบาท
แพ้นี้แพ้ว่ะแพ้ว่ะ
มีจริงๆถ้าคนที่ใช้เนยบ่อยๆไปซื้อแบบนี้น่าจะคุ้มกว่า
เออเอ้ย
อืม
อันนี้พี่หาไม่ได้
อืมยอม
ชีส
ยอม
ชีสอันนี้ผม
คิดว่าร้านอุปกรณ์ร้านนี้จะมีก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ด้วยกันอันนี้มีทั้งหมดสาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบแผ่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอืมแพงนะอันนี้เอาตัว import มานี่สุดท้าย
มันฝรั่ง
อืม
หูลูกใหญ่จังอะ
เอออันนี้ผมเลือกมันเนียนๆนั่นเลยเบ้ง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 
แล้วหั่นออกมาไม่ชิ้นเท่าบ้านเลยเหรอ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นไซส์ที่หั่นออกมาแล้วแบบเท่าที่เราเห็นตามตามร้าน
กำลังพอดีชิ้น ตาม truck ตาม food truck
เออใช่
ของผมเนี่ย สองลูกห้าสิบเอ็ดบาทสามสิบสามสตางค์
อันนี้ก็พอๆกันโลละห้าสิบ
อืม
ราคาไม่ต่างกันมาก
เดี๋ยวนะถ้าบอกว่าพี่ต้องตัดราคาชีสป่ะแล้วเราจะคิดยังไงวะคิดยังไงวะ
อ๋อผมเป็นเบอร์เกอร์ไม่ชีสคุณต้องทำไม่ชีสมาอันหนึ่งเลยไม่ใส่ชีส
อ่ะงั้นเราจะคิดเป็นราคาเบอร์เกอร์ธรรมดานะแล้วชีสเป็นค่อยนั่นค่อยเป็น
อืม อืม
add-on
อืม
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปทำกันดีกว่า มันนี่เป็นสิ่งสิ่งที่ปอกยากไหม
เขา บางบ้านเขาให้เด็กทำอ่ะ part เนี้ย
ใช่เหรอ
<laughs> บางบ้านแล้วแบบเออเด็กไม่มีอะไรทำเว้ยปาร์ตี้
โอ้
เดี๋ยวคิวสองผมจองนะครับ
โอ้โห
เป็นลูกชิ้นเนื้อ สูตรทางบ้านผมเอง คุณรู้จักนะ Smash Smash Burger ป่ะ
เฮ้ย
อ่า เดี๋ยวนะ
เวฟ
อ่ารอตรงนั้นก่อนนะน้องหนู อืม หืมปิ้นไม่เอานะ
กินด้านเหรอ จริงปะ
ใช่ มา
อ่ะเนี่ยกว่าจะเสร็จแต่ว่าไม่ได้นานอย่างที่คิดนะเบอร์เกอร์เป็นเมนูอาหารที่ทำไม่ยากแต่ก่อนจะกินเดี๋ยวก่อนนะวันนี้ผมไปซุปเปอร์ผมมีของดีติดมือมาด้วย
อืม มีอะไรมาขิงผมอีกครับ
นี่
เฮ้ยอันนี้ คิว พี Dip Mayo ใช่ไหม
อ่ะฮ
แหมของดีจริงอันนี้มีติดบ้านตลอด
ิ ใช่เลยอันนี้เนี่ยเป็นรสเชดดาร์ชีส mayo เต็มมายองเนสเนื้อเนียนนุ่มรสชีสเนี่ยมาเต็มๆ
อืม
พี่จะเอาไปจิ้มเฟรนช์ฟรายหรือว่าทาขนมปังก็ได้หลอดเนี้ย สี่สิบเก้าบาท
อันนี้บ้านอื่นเขาอาจจะแบบไว้ในครัวไว้ในตู้เย็นไว้แบบที่โต๊ะอาหารอะไรอย่างนี้
อืม
บ้านผมอยู่หัวเตียง <laughs> นอนดูทีวีก็คือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออ่ะแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งได้ลองไหมข้างๆกันเลยมันอยู่แบบเวลาเขาขายจะอยู่ใกล้ๆกันเลยสีเทาๆ คิว พี Truffle Mayo
เฮ้ย
คือบีบออกมาคือมันจะหอมทัฟเฟิลมากเว้ย
อ๋อ
แล้วก็คือเหมือนเขาจะแบบนำเข้าทรัฟเฟิลมาจากอิตาลีอ่ะคือกูแบบเวลาดูหนังหรือแบบดูอะไรดูซีรีส์ใช่ดึกๆดูบอลอะไรเงี้ยอ่ะสมมติมีมันฝรั่งแผ่น
อืม
ฮะก็คือปึ๊บใส่ปากปึ๊บใส่ปากหรือว่าถ้าเกิดแบบสั่งไก่มากินสั่งอะไรมากินเหลือเฟรนช์ฟรายก็คือแบบก็อยู่อย่างเงี้ยนอนกินกันอยู่สองสามคนก็คือเพิ่มความอร่อยให้ได้ทุกอย่างติดใจตรงที่มันแบบใช้ง่ายอ่ะบีบปึ๊บสมมติอันนึกภาพเป็นแผ่นนะบีบปึ๊บกิน
อืม โอ้ยพูดซะยาวเลยอ่ะ เผื่อคนดูไม่เห็นภาพ
เอาหยิบมาด้วย
<laughs> โอ้โห
ปะโถ
มันต้องสองอยู่แล้ว
นี่ นี่อยู่อย่างนี้อยู่ข้างสมมตินี่หัวเตียงนี่วางอยู่อย่างนี้เออ
เอออ๋อมีสองรสเลยเหรอสองรสเลยเหรอ
มีสองรสเลยคือชอบคนละรสไงไก่ไม้
อ่าอ่ะผมว่าต้องลองผมเตือนไว้เลยนะนี่
อืม
บอกไว้เลยว่า คิว พี Dip Mayo อร่อยสนุกหยุดไม่ได้นี่ ป๊าบ
อันนี้เบอร์เกอร์ไม่ต้องกินแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยบาทเลยเหรอ เอ้ยมาลองลองนี้กันลองนี้กัน อืมอ่า อืมอืม อืม อืม
อืม อืม
อ่ะชิมอร่อยจะหยุดไม่ได้จริงพี่จะกิน <laughs> เป็นไฟจนหมดแล้วเนี่ยยังไม่ทันชิมเบอร์เกอร์เลยเอาเอาเรื่องของผมไหมเรื่องของผมไหม
ได้ได้
ผมเอาหอมออกได้ปะเอาหอมออก
ฮะ อ้าวไม่ชอบกินแล้วใส่ไปทำไม
เหมือนเหมือนตอนเด็กเหมือนตอนเด็ก ก็มันครบไง
อ๋อ เป็นไง
จบที่เนื้อ เนื้อไม่จบเลย
อืม
เฮ้ยเนื้ออร่อยมากเฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
อร่อย
เฮ้ยเนื้ออร่อยจริง
เป็นเนื้อคิดว่าบางร้านก็น่าจะใช้เบอร์เกอร์ตัวนี้เลยนะแบบว่าเนื้อตัวนี้เพราะว่ามันคุ้นมากถูกปะกินเข้าไปรสชาติมันแบบ <laughs> ไม่ฟังกันแล้ว
ได้เฮ้ยจริงอร่อยจริง
อืมก็คือมีความหอมเนื้อแบบอ่ะสไตล์แบบวากิวแบบเนื้อแล้วก็ dry age มานี่มันก็เป็นเนื้อบดอะเนาะแต่มันก็แบบหอมอร่อยแล้วก็ฝีมืออย่างมาร์ทยังย่างยังทอดออกมาอร่อยได้ยัง
ฉ่ำ
grill ออกมาจนมันแบบอร่อยมาชิมของผมชิมเลยเพราะตอนทำผมชิมมาตลอดทาง
อ่ะตามของพี่นะ แต่ทรงดีนะผมพี่พี่เปิดฟู้ดทักได้
อืม อ่า
อืม
ฮะไม่ได้โกหกที่โวยวายตอนทำอ่ะไม่ได้โกหก
คือเอาจริงเนื้อทั้งคู่อ่ะอร่อยคนละแบบอันนี้มันจะฉ่ำๆน้ำแต่ของพี่ปิ้นมันจะหอมหอมขูดหอมซอยที่ใส่เข้าไปแล้วแบบเนื้อเขานุ่มมากเพราะไม่ได้ความมันเป็นเนื้อบดแบบ
อืม อืม อ่าใช่แล้วก็ตัวหอมอ่ะมันทำให้เนื้อแบบ นุ่มด้วยเว้ย
เออ
คือเป็นของหวาน
อันนี้นะคือปกติอ่ะมันจะมีความแบบเหลื่อมกันนะรู้ว่าของใครอร่อยกว่าแต่ผมว่าอันเนี้ยผมว่ามันอร่อยทั้งคู่อ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเออมันใส่เบอร์เกอร์ก็ดีอันเนี้ย
มีแล้ว
มีแล้วเหรอได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอ
มีแล้วได้แล้ว เฮ้ยมันดีว่ะ
อ่ะมาสรุปราคาดีกว่าเอาของพี่ปิ้นก่อน
ของผมห้าร้อยสามสิบของคุณกินได้กี่คนนะเมื่อกี้สี่คนคนละหนึ่งชิ้นทำ
อืมอิ่มอิ่มแต่ของพี่ปิ้นอาจจะแบบ
แบบชิ้นใหญ่ๆผมว่าประมาณสี่คนแต่ว่าจุก <laughs> กลับบ้านไปอาจจะจุกเพราะว่าตัวขนมปังมันเท่ากับว่าเมื่อกี้มันมีแพรหนึ่งมันมีสิบสองใช่ไหม
เออเออ อืม
สี่คนคนละสาม
อ่ะสรุปก็คือของพี่ปิ้นนะห้าร้อยสามสิบต่อจาน
หารสี่แล้วจะเท่าไหร่
หารหารสี่
ร้อยสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์
อ่าต่อจานอ่ะส่วนของผมแปดร้อยหกจุดเก้าเจ็ดอ่าแต่ผมมีส่วนลดลดไป สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ <laughs> กลายเป็น
มาวันนี้ลดน้อยจังอาจารย์
เจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดสองเจ็ด อ่า
ตก
ตกจานละหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดราคาที่บอกไปของผมไม่ไม่รวมชีสแผ่นแต่ถ้า add ชีสแผ่นเข้าไปก็ตกแผ่นละ สิบแปดจุดเก้า
อ่าของผมก็ประมาณเดียวกันอืม
อ่ะ เป็นคุณคุณเลือกจานไหนระหว่างจานพี่ปิ้นกับจานผมนี่จริงๆเมนูของเราที่ทำวันนี้คืออร่อยอยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นไงบ้างพี่พอมี คิว พี Dip Mayo มา dip เพิ่มเนี่ย บอกเขาไปดิ
อร่อยดิชีสนี่แบบอย่างเข้มข้นส่วนทัฟเฟิลไม่ต้องห่วงเปิดฝามาก็หอมทั้งกองแล้ว
อ่า แน่ผมบอกแล้วว่า คิว พี Dip Mayo อร่อยสนุกหยุดไม่ได้
จริง
พูดจริงเตือนไปแล้วไงตั้งแต่ต้น
ที่บ้านก็ใกล้จะหมดก็ต้องไปแวะซื้อซุปเปอร์
เอ้ยปกติผมสั่งออนไลน์เอาก็ได้พี่แวะทำไม
จริงปะ
ออนไลน์มี
แล้วสั่งมาทีนี่คือสั่งแบบสมมติกินขวดหนึ่งก็ซื้อสั่งทีละขวด
เอ้ ยเหลือดีกว่าขาเอามาอย่างโหล ตุนไม่ได้ shelf life มันนานอะไรเนี่ย
โอเค
เออวันนี้สำหรับเมนูเบอร์เกอร์เนื้อเอาจริงเราโคตร success อะเอาจริงรู้สึกว่าวันนี้ success มากอร่อยทั้งคู่เดี๋ยวจะให้ทีมลองมากินด้วยยังไงก็อยากให้พวกเราทำเมนูไหนกันอีกก็คอมเมนต์มาบอกแล้วก็หรือใครมีสูตรสำหรับทำเบอร์เกอร์เนื้อก็พิมพ์มาบอกเราก็ดีนะเผื่อเราจะพัฒนาเพิ่มขึ้นให้อร่อยแต่มันอร่อยอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าถ้าอยากแบบเอ้ยพี่พี่พักอาหารฝรั่งที่ของตลาดหายากๆบ้างก็พิมพ์มาบอกเนาะ
เออเอาเมนูฝั่งกลับไปไทยบ้างไหมจีนไหม
จีน
ขนมจีบนี่ปะขนมจีบ
อ่าถ้าคนดูอยากดูก็จะทำ
เออแล้วเจอกันใหม่มาจู่จู่แพง อี พี หน้าครับ